สวัสดีค่ะพบกับน้องปลายล้อเดียวอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะน้องปลายก็จะมานำเสนอเพลง เกี่ยวกับ นมนะคะ นมวัวนะ ใช่ นมกินนี่แหละ เป็นกล่องนะคะ หรือว่าเป็นขวดนั่นเองนะคะว่าประโยชน์มันมียังไงนะคะ เพลงนั้นก็คือ
รู้กันหรือเปล่า
อะไรนะ นมใช่ไหม
นอกเหนือจากข้าวที่
นมนมนม
เพลงนมนมนมค่ะ
เรารับ อีกหนึ่งประโยชน์ทางโภชนาการ
โอเคถ้างั้น เราไป
เพิ่มสารอาหาร
ฟังกันเล ย
สิ่งนั้นคือนมสด นม นมนม ไปนมนมนมในรูปแบบขนมลูกอมครบครัน นมพร่องมันเนยนมเปรี้ยวนมหวานคุณประโยชน์สำคัญสิ่งนั้นคือนมสด ประโยชน์ของคำว่านมล้วนมีส่วนผสมสายรักสายใย น้ำนมจากแม่แน่แท้ยิ่งใหญ่แต่เดี๋ยวนี้ทำไมน้อยคนได้ดื่มนมแม่ เพราะชีวิตเร่งรีบแข่งขันแม่รู้ว่าสำคัญมาคนนั้นห่างไกลแม่ เลยหันมาดื่มนมสดนมแท้ประโยชน์มากมายไม่แพ้เรามาดื่มนมกัน นม นมนม ไปนมนมนมแปรรูปเป็นขนมไอศครีมเหมือนกัน บางในกาแฟส่วนผสมอาหารมากมายผลิตภัณฑ์ที่สำคัญคือนมสด บำรุงหัวใจ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงภูมิต้านทานเราก็แข็งแกร่ง แข็งแรงเจริญเติบโต
พื้นหลังนะคะก็จะเป็นเขื่อนลำตะคองนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ตอนที่ปาย ถ่ายนะคะ ตอนนั้นปายอยู่ใน
โอ้โห
รถไฟนั่นเองค่ะ
มีวิตามินมีวิตามินหากใครได้กินเพิ่มสารอาหารลำไส้แข็งแรงมีภูมิต้านทานสมองต้องการอาหารหล่อเลี้ยงให้เรานั้นดื่มนมสดทุกวัน ร่างกายเรานั้นเหมือนได้อาหารพอเพียงบำรุงหัวใจสูบฉีดเลือดหล่อเลี้ยงแค่นี้พอเพียงจะเจริญเติบโต นมนมนม ไปนมนมนมแปรรูปเป็นขนมไอศครีมเหมือนกัน บางในกาแฟส่วนผสมอาหารมาก มายผลิตภัณฑ์ที่สำคัญคือนมสด เอาบำรุงหัวใจ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงภูมิต้านทานเราก็แข็งแกร่ง แข็งแรงเจริญเติบโต